นานหรือยัง เราเริ่มต้น อืม
เอ๊ะ
อุ้ย
สบายจังนะไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ฉันชักจะสงสัยแล้วนะว่าฉันจ้างแกมาทำงานหรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่เดี๋ยวฉันให้แกล้างผักเนี่ยแกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้แห้งทำหรือยัง
ยังยังครับเจ๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำเฮ้ยฉันเปิดร้านหมูกระทะไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ยพอถึงสิ้นเดือนเนี่ยจะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ครับ ขอขอโทษครับเจ๊ เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเลยครับเดี๋ยวผมจะทำครับ
เออฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะ ถ้าแกทำผิดอีกเนี่ยฉันไล่แกออกแน่เข้าใจไหม
ครับเจ๊ครับเจ๊จะทำในผัวเก่าให้เลยครับ
ครับเจ๊ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเลยครับเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำ
ทำเลย
ครับ
ฉันเตือนแกแล้วนะ
เฮ้ย
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ทำไปแล้วเข้าโอ๊ย
ครับ
ตึม เก้า
โอ๊ยไอ้แดง
ครับเจ๊
แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะแกเอาฉันแตกหมดแล้วจะพังร้านฉันหรือไงฮะ
ผมขอโทษจริงๆเจ๊ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอฮึวันก่อนเนี่ยนะแก ทำถังน้ำแข็งแตก และฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินเป็นพันๆให้กับโรงงานน้ำแข็งฮะวันนู้นเนี่ยแกก็ทำน้ำซุปร้อนๆหกใส่ลูกค้าฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินค่าทำขวัญให้ลูกค้าแล้ววันเนี้ยทำไมทำแก้วแตกอีก จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเหรอฮะ
ครับเจ๊ก็ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆเจ๊
สมจริงพอไหม อืมฉันทนแกไม่ไหวแล้วนะเว้ยนี่แกออกจากร้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลยฉันไล่แกออกนี่แล้วเงินเดือนเนี่ยอย่าคิดนะว่าฉันจะให้เนี่ยฉันถือว่าเป็นค่าที่แกทำข้าวของฉันพัง
ไม่ได้นะเจ๊ถ้าเจ๊ไล่ผมออกแล้วแล้วผมจะเอาอะไรกินล่ะเจ๊
แกก็ไปสมัครงานที่อื่นเลยไป
เจ๊
อะไร
ไม่ได้ เจ๊ไล่ผมออกเลยนะ
เฮ้ย ไปฉันไล่แกออกแล้วออกไปเดี๋ยวนี้เลย ออกไป
คิดว่าฉันจะจบแค่นี้เหรอเจ๊ เดี๋ยวคอยดู
เพลย์ ลูกค้ากินปุ๊บโวยปั๊บแน่ จะพาไปได้ยังไง
สีคอนเสิร์ต on tour ก็พร้อมกลับมาเสิร์ฟความสนุกให้กับคุณผู้ชมแล้วนะคะ มาเจอมาจอยกันที่บิ๊กซีชลบุรี สอง วันเสาร์ที่ สามสิบ กันยายนนี้ค่ะ พบกับไม้ภัทรเดชดวงเกียรติก้อง ออฟชนะพล ฮาน่าเดนิส การนัชชา ภูเกียรติภูมิ อ้นอัครวัฒน์ แอมพีรวัฒน์ น้ำระพีพัฒน์
อืม
และโชว์ดนตรีจากคุณราเกตแก้ว
ลูกค้ากินปุ๊บ โวยปั๊บ
พร้อมกับศิลปินรับเชิญ
แน่
ฮายอาภาพรนะคะ
เสียง
ร่วมสนุกกับบูธกิจกรรมตั้งแต่เวลา สิบห้า นาฬิกา ถ่ายทอดสดเวลา สิบแปด นาฬิกา ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะ
ผ่อนลมพัดผ่านดาว จากนั้นชมภาพยนตร์เกาหลีชุด Ghost Doctor คู่ซี้ผีคุณหมอเป็นรายการต่อไปครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้นะคะ
ปุญปุญญังเจริญทุกลังความดีจะเลิกไปไม่ได้ครับ
ขอ พร
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับเป็นภาพยีราฟแสนรู้ชื่อว่าเจ้าบูโรโน่ครับเป็นยีราฟเพศผู้อายุ สิบแปด ปีอยู่ที่สวนสัตว์ปาเจเร่ของฝรั่งเศสครับ มันออกมาทายผลการแข่งขันรักบี้ชิงแชมป์โลกระหว่างทีมชาติฝรั่งเศสกับนามิเบียที่จะมีขึ้นวันนี้นะครับ ก่อนหน้านี้มันก็เคยทายผลการแข่งขันในนัดแรกได้อย่างแม่นยำครับโดยบอกว่าทีมชาติฝรั่งเศสจะสามารถเอาชนะนิวซีแลนด์ได้
ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นผู้หญิง
ครั้งนี้จะทำนายทีมไหนชนะลาไปด้วยภาพนี้สวัสดีครับ
อืมอยู่ตรง
สวัสดีค่ะ
อัน จริง แบบนี้
ภาษาไทยนั้นเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งของชาติ ภาษาทั้งหลายเป็นเครื่องมือของมนุษย์ชนิดหนึ่ง คือเป็นทางสำหรับแสดงความคิดเห็นอย่างหนึ่ง เป็นสิ่งที่สวยงามอย่างหนึ่ง เช่นในทางวรรณคดีเป็นต้น ฉะนั้นจึงจำเป็นต้องรักษาเอาไว้ให้ดี พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว